ท่าน ผู้เลี้ยงวัว ทุกท่าน เมื่อวานนี้ผมเมื่อวันที่สิบเจ็ด ผมได้รับข่าว ว่าทางกลุ่มผู้เลี้ยงโค ของเราทุกท่าน ที่ เราได้รับข่าวเมื่อวานนี้ เมื่อวันที่สิบเจ็ดจากผู้เลี้ยงโคหลายท่านได้โทรมาบอกผม ว่าวันที่สิบเจ็ดนี้ทางกลุ่มผู้เลี้ยงโค ของเราเนี่ย จะไป ยื่นหนังสือ ขอร้องเรียนกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์ ผมก็ได้ไปร่วม กับเขาเมื่อวันที่สิบเจ็ดนั้น ผมเองก็พอได้รับข่าวก็ รู้สึก ไม่สบายใจ ซึ่ง ทาง รัฐบาลเราก็ ท่านรัฐมนตรีหลายท่านได้ออกความคิด เห็นในเรื่องวัว ทาง เรื่องภาษีของอเมริกา ของ ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ ที่ได้จะมาว่าจะเก็บภาษี จากประเทศไทยเรา ทีนี้ การเก็บภาษีของเราในประเทศของเราก็จะเดือดร้อนกับผู้ประกอบการอยู่แล้ว แถมยังจะมีของฝากจากอเมริกา ที่จะมาส่ง ส่งมาประเทศไทยเราอีก ก็คือหนึ่งเนื้อหมูกับเนื้อวัวนี่ผมจะเอาเฉพาะ ประเด็นสำคัญแค่นั้นนะ ทีนี้ว่าการที่เราได้รับข่าวอันนี้แล้วทุกคนก็ผู้ประกอบการเลี้ยงวัวก็ไม่สบายใจ ว่าการที่เราเอาเนื้อวัวเข้ามาในประเทศไทยอีกเนี่ย มันก็จะมีปัญหามากมายหลายประการเพราะว่า ตามหลักการอยู่แล้ววัวในเมืองไทยเราก็ล้นตลาดอยู่แล้ว มีตั้งเก้าร้อยเก้าล้านตัว ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่เราจะหาตลาดข้างนอกกันอยู่ปัจจุบันทุกวันนี้ เราก็พยายามหาตลาดข้างนอกเพื่อจะเอาเนื้อเอาวัวเนี่ยออกไป ต่างประเทศ แถมผีซ้ำด้ำพลอยขึ้นมาอีกก็คืออเมริกาจะส่งเนื้อวัวเข้ามาประเทศไทยเรา ผมเองผมก็ได้ไปร่วมเมื่อวานไปยื่นหนังสือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ เมื่อไปยื่นหนังสือแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า หนังสืออันนั้นก็จะร้องเรียนเพื่อความเดือดร้อนของ ของ ของอ่า ของกลุ่มผู้เลี้ยงวัวเรา หลายทั่วประเทศ ที่จะต้องรับการความกระทบกระเทือนอันนี้ ทีนี้ผมเองผมก็มานั่งคิดดูแล้วว่า เราจะไปต่อต้านอเมริกาเนี่ยมันก็จะแสนยาก นอกจากเขาปาณีเรา ผมก็เลยมีความคิดว่า ถ้ารัฐบาลไทยเราเนี่ย ขอร้องเขาอะไรเขาเนี่ยผมคิดว่าปัญหาอันนี้คงจะไม่ ไม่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 เกิด ทีนี้เราอย่าไปผสมลงมีที่ท่าน อาจารย์นายสัตวแพทย์วิวัฒน์ ท่านเป็นท่านก็ได้เป็นหัวหน้าชุดของเรา ที่จะไป ทำหนังสือร้องเรียนให้กับทางราชการเรานี่คือท่านนายแพทย์ นายสัตวแพทย์วิวัฒน์พงศ์วิวัฒนชัย ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าชุดของเราที่จะไปท่านก็เลี้ยงวัวเยอะ ท่าน หมอวิวัฒน์เนี่ยท่านก็เลี้ยงวัวเยอะ หมูก็ เลี้ยงไปแล้วชุดหนึ่งก็มีปัญหาเยอะ คือเรื่องโรค แต่ว่าเราก็ยอมรับว่า ในท่านสัตวแพทย์วิวัฒน์เนี่ยท่านก็เป็นหัวหน้า ผู้นำที่ที่จะ ได้ยื่นหนังสือให้กับพวกเราได้ได้ไปกล่าว ขอร้อง ท่าน รัฐมนตรีทั้งหลาย จะผมจะเอ่ยชื่อเลยซึ่งจะไปโอนอ่อนผ่อนตามจากกากอเมริกาคือจะให้เอาเนื้อวัวเข้ามา บ้านเราได้ ซึ่งจะเป็นเครื่องในวัวเอามาให้เป็นจำหน่ายเป็นอาหาร อะไรอาหารหมา อาหารสุนัขแต่มันไม่ใช่อาหารสุนัขมันจะเป็นอาหารคนนะ ทีนี้มันจะทำให้ตลาดบ้านเรานี่ ลำบากยากเข็ญกันผู้เลี้ยงวัวบ้านเราก็ยอมรับว่า เราก็ลำบากกันอยู่แล้ว คือหนึ่งเรื่องอาหารการกินทั้งหลายแหล่ เมื่อวานนี้ก็ได้ร้องเรียนกันไปจนจนหลายหลายกลุ่มหลายคณะ ว่าลำบากเรื่องอาหาร วัว บ้านเราก็มีอาหารที่จะต้อง มาช่วยชาวไร่ชาวนาเรามีเยอะเช่นลำมันสำปะหลัง อา อาหารหลายๆประเภทที่จะเป็นอาหารวัวก็ได้ช่วยเกษตรกรบ้านเรา แถมจะเอาวัวเมืองต่างประเทศเข้ามาถล่ม ถล่มในบ้านเราอีกก็จะทำให้ไอ้พืชธัญพืชทั้งหลายแหล่ก็จะขายกันไม่ได้ออกกันไม่เป็นภายในประเทศ ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ถ้าทางอเมริกาได้ขอความเห็นใจผมก็ไม่อยากจะไปตีทางอเมริกามากเรามัน ตัวเล็กจะไปตีตัวใหญ่มันก็จะปัญหาเยอะ ผมก็คิดว่า บ้านเราเนี่ยที่เลี้ยงวัวกันเยอะๆขึ้นมาในระยะ ห้าหกปีเนี่ย นะฮะ ก็เป็นระยะที่ทางบ้านเราก็ได้เอาสั่งซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากอเมริกาเข้ามา อ่า เป็นจำนวนร้อยร้อยล้าน นะก็สั่งเข้ามาเยอะมากๆเลยเป็นจำนวนพันตัวก็ได้ผมว่า เสร็จเรียบร้อยก็เอามา ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่จะมาขยายภายในประเทศเรา ก็ตอนนี้ก็กำลังกำลังขยายออกแม่แผ่ลูกกันเยอะวัวจากอเมริกามาน่ะ ฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่า ทางอเมริกาก็ควรจะเห็นใจเพราะทางเราบ้าง เพราะว่าเงินเอาไปให้อเมริกาก็เยอะ อ่าก็เรากำลังจะเริ่มการพัฒนาการเลี้ยงวัวถ้าเอาเนื้อวัวเข้ามาอีก อ่ามาซ้ำมาเติมอีกขายพันธุ์ยังไม่พอแถมเอาเนื้อวัวมา ถล่มในบ้านเราอีกเนี่ยก็จะไม่ผู้เลี้ยงวัวเราเนี่ยจะสูญหายตายจากไป อ่าเพราะว่าวัวอเมริกานี่ก็เป็นวัวพันธุ์ที่ดีอยู่แล้ว นะแล้วก็มันก็จะต้องสูญพันธุ์ไปอีกเพราะว่า สูญพันธุ์เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งราคา ราคาวัวตกต่ำ นะวัวเราก็จะเลิกเลี้ยงกัน อะไรกันไปเนี่ย ฉะนั้นจึงขอร้อง ทางอเมริกาว่าอย่าเอาเข้ามาซ้ำมาเติม จาก วัวพันธุ์ที่เราซื้อเข้ามาก่อนแล้วก็เอาวัวเนื้อเอาเนื้อวัวเข้ามาซ้ำมาเติมเราเลยอันนี้ผมเราขอร้องจากทางอเมริกานะ ทีนี้ว่าฉะนั้นรัฐมนท่านรัฐมนตรีที่ท่านจะไปเจรจาเนี่ยท่านรัฐมนตรีวิชัยเนี่ย ทางผมผู้เลี้ยงวัวเนี่ยก็กราบ ขอขอให้ท่านได้ไปเจรจาว่า อย่าให้เอาเนื้อวัวอเมริกาเข้ามาเลย ซึ่งท่านเองท่านก็ไม่ได้เลี้ยงวัว ทางพวกผมเนี่ยเลี้ยงวัว ก็อยากจะให้ท่านเนี่ยได้ไปขอร้องเพราะว่าท่านเป็นคณะ จะเดินทางไปเจรจาที่อเมริกา อยากจะให้ท่านได้ ขอร้องทางอเมริกาเนี่ยอย่าเอาวัวนี้เข้ามาเลยเพราะว่าวัวเนี่ยมันเป็นมันเป็นอาชีพคนยากคนจนของประเทศไทย เนี่ยเป็นคนเป็นอาชีพคนยากคนจนของประเทศไทยที่เลี้ยง วันข้อบ้านละตัวครอบครัวละตัวสองตัวทางอีสานก็มีเลี้ยงกันเยอะ ฉะนั้น ถ้าเอา วัวเขาเอาเนื้อวัวเข้ามาก็จะซ้ำเติมคนยากคนจนของประเทศไทยไปฉะนั้นขอให้ท่านรัฐมนตรีได้ช่วยกรุณา ให้กับประชาชน บ้างเพราะว่าเสียงพรรคเพื่อไทยที่ อีสานก็เยอะคนเลี้ยงวัว อีสานก็อยู่ในพรรคเพื่อไทยก็เยอะกลุ่มเสื้อแดงกลุ่ม ที่เชียร์รัฐบาลชุดนี้ก็มีเยอะฉะนั้นผมยังขอให้ท่าน กล่าวถึงเบื้องบนอีกนิดนึงก็คือสูงกับผมก็คือท่านนายกทักษิณได้ช่วย ให้ท่านได้ช่วย ทางพวกผมบ้าง อ่าให้ขอร้องทางอเมริกาอย่าให้เอาเนื้อวัวเข้ามาผมมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว ตอนนี้ในประเทศไทยที่จะไปเจรจาได้ก็มอง ก็พรรคเพื่อไทยนี่แหละจุดหนึ่ง คือพรรคเพื่อไทยก็เป็นเครือข่ายของรัฐบาลอของเราเป็น แกนนำของรัฐบาลเราอยู่แล้วฉะนั้นเมื่อท่านนายกทักษิณได้เป็นผู้สนับสนุนพรรคคราวนี้ นะฮะ ที่เป็นที่ปรึกษาของ ท่านพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็อยากจะให้ท่านนายกทักษิณเนี่ยได้ช่วยขอร้องทางอเมริกา อย่าให้เอา เอาวัวเอาเนื้อวัวเข้ามา ใน ประเทศไทยเลย เพราะว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นกระบอกเสียงของคนจนที่ทางภาคอีสานที่เลี้ยงวัวกันเยอะ รวมทุกภาคที่เลี้ยงวัวอยู่เวลานี้ก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะเพราะว่า คนเลี้ยงวัวก็ทำมาหากินกันเลี้ยงวัวสองตัวเกี่ยวหญ้าตามไร่ตามนามาให้กินนะแล้วก็มีผู้ประกอบการเลี้ยงวัวมากหน่อย บางทีก็มีน้อยหน่อย ฉะนั้น ผมคิดว่าคนที่จะช่วยไม่ให้อเมริกาเข้ามาได้ก็คือท่านนายกทักษิณเนี่ยหนึ่งคน นะแล้วหนึ่งท่านอ่าหนึ่งท่านแล้วก็ ให้กับ ให้แล้วก็ขอร้องผู้เจรจาก็คือท่านรัฐมนตรีวิชัย อ่าอ่าที่ ที่จะไปเจรจาคราวนี้ เนี่ยเขาฝากทั้งสองท่านนี่แหละ ให้ขอร้องทางอเมริกาอย่าเอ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 าเนื้อวัวเข้ามาเพราะท่านท่านนายกทักษิณเนี่ย สมัยผมเลี้ยงหมูเนี่ยหมูตกต่ำราคาสามสิบห้าบาท ผมเอาเนื้อหมูไปเลี้ยง ทำประกอบอาหารที่ชะอำ นะไปเพราะว่าคอรมอชุดเมื่อปี ผมจำไม่ได้นะ หลายปีมาแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัยท่านเป็นนายกอยู่ ปีห้าสี่ผมก็จำไม่ได้นะขอโทษทีเถอะทีนี้ว่าเอาเนื้อหมูไปเลี้ยงประกอบให้ท่านที่กินให้ท่านทานที่ ชะอำโรงแรมดุสิตผมจำได้โรงแรมดุสิตที่จำมันก็หลายเป็นสิบปีแล้ว ท่านท่านก็ดีมากนะท่านนายกทักษิณท่านยังบอกว่าเอาละต่อไปเนี้ย ท่านยังถามพวกผมว่าเอ้าเขาว่าวัวเอาเขาว่าหมูขึ้นราคาแล้วใช่ไหมตอนนั้นหมูมันกิโลละสามสามสิบห้าบาท พอท่านท่านท่านทักว่าวัวอ่าหมูขึ้นราคาแล้วหมูขึ้นราคาเลยนะครับ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบพอท่านทักคำเดียวกันแต่นั้นว่าเอาหมูขึ้นราคาแล้วนี่อ่าอ่าท่านเอาหมูไปประกอบทำอาหารให้ท่านทานฉะนั้นผมบอกท่านนายกทักษิณก็หวังเป็นที่พึ่งของคนยากคนจนอยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านได้ช่วยทางอเมริกาเนี่ย อย่าให้ส่งเอาเอาเอาเนื้อวัวมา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 เมืองไทยเลยนะ เนี่ยด้วยความใจจริงอันนี้นะครับผมผู้เลี้ยง วัวทั้งหลายเนี่ย ก็อยากจะให้ ท่านได้ช่วย ต่อไปคณะของ ผู้เลี้ยงวัวก็จะจำบุญคุณท่านนั้นมากถ้าท่านขอร้องได้คราวนี้ อ่า อ่าผมก็ขอร้องฝากไว้ นะฮะฉะนั้นพวก เลี้ยงวัวพวกผมก็ มีอย่างเดียวขอให้ท่านรัฐบาลนะได้ช่วยได้ขอร้องทาง อเมริกาก็ อยู่ อย่าให้เอาเนื้อวัวเข้ามาผมก็พูดซ้ำพูดซากหลายครั้งแล้วก็อย่าคิดว่าการ ทำคลิปออกไปคราวนี้ผมก็ ฝากไปยังรัฐบาลเท่านั้นเอง ถ้าท่านได้ได้ยินได้ฟังผมพูดแล้วเนี่ยก็เป็นเสียงไม่ใช่เสียงผู้ ยิ่งใหญ่อะไรหรอกเสียงชาวไร่ชาวนาบ้านเรานี่ล่ะให้ไปกระทบ หูท่าน นายกทักษิณบ้างอ่าถ้ามีโอกาสพวกท่านบุญบุญบารมีทั้งหลายแหล่เนี่ย อ่า สิ่งนี้ผมก็ฝากฝังไว้ นะถ้า ท่านมีโอกาสยังไงก็ต้องช่วยเหลือทางพวกผมบ้าง นะครับ อันนี้ผมก็จะจะเชียร์พรรคท่านตลอดเวลาเลยล่ะครับ เอานะผมขอขอบคุณ อ่าไว้ณที่นี้ด้วยขอให้ท่านได้ช่วยเหลือพวกเราด้วยเถอะนะครับขอขอบคุณครับ